อ่ะสวัสดีครับพี่น้องเช้านี้เปิดร้านก่อนบัดนี้นะครับเปิดร้านนะ การเปิดร้านจะเช้าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่ ลูกค้ามา มันก็จะได้ขาย ทางนี้ลูกบ้านนะ นะประตูทางนี้ อย่าดื้อเด้ ดื้อเด้ อ่ะเปิดร้านพี่น้อง โอ้กุหลาบ กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของ พึ่งนะบ่มีเจ้าของเลยนี่ เจ้าของร้านเราปลูกนี่ <laughs> โอ้มจะดอกงามๆใหญ่ๆพี่น้อง กุหลาบเวียงพิงเนาะ อ่ะ อ่ะเปิดประตูทางนี้ไป <coughs> กิจวัตรตอนเช้าพี่น้องครับ ตื่นเช้ามาล้างหน้าล้างตาแล้วเปิดร้านขายของรับทรัพย์ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะ แต่ว่าร้านเฮาบ่หยุดขายลูกเดียว นะเอา เปิดไดน้ำมา เฮ้ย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 ปักกะปิก รถเฒ่าแก่เพิ่น เปิดน้ำขึ้นถังเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นบ้านของเฒ่าแก่ บ้านของเสี่ยเพิ่นแทนคุณว่านไทย อันข้างหลังเนาะข้างหลังบ้าน อันนี้โรงเก็บรถมีจะขั้นพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้า หลายขั้นโพดรถ <laughs> อ่ะ ไปเปิดร้านเฮาต่อป่ะ โอ้จะมามึกดื้อเนาะกอกหลอกแกกๆเนาะ อันนี้สำหรับรถสำหรับออกเดินสาย ถ่ายทำนอกสถานที่เนาะมีกล่องเก็บอุปกรณ์ อันนี้เป็นโกดังเก็บของเก็บอันนั้นเก็บ พวกอาหารสัตว์พวกปุ๋ย กิจวัตรยามมื้อเช้าพี่น้องครับอ่ะ อ่ะกุญแจเปิดร้าน อ่ะ ทำมาหากินบ้านะ ตื่นเช้ามาทำมาหากินเอาในร้านยังบ่ทันเปิดไฟพี่น้องยังมืดๆอยู่ อ่ะเดี๋ยวทำการเปิดไฟเนาะ ขั้นแรกก็ต้อง เสียบไฟป้าย เปิดซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เสียบไฟป้ายให้บอกว่า ได้เปิดร้านนะฮะ เสียบเนาะ ต่อมาก็เปิดไฟ นะ นะเปิดไฟเรียบร้อยนะครับสภาพร้านเขาก็จะประมาณนี้ นี่ ไฟที่เสียบเป็นจังไดติดบ่อ่ะติดเนาะพี่น้องเนาะติดติด จะบอกว่าเปิดนะครับลูกค้ากลับไปกลับมาเห็นไฟนี่ยุบยับยุบยับก็แสดงว่าเอาร้านเปิดแล้วตัวนี้ ต่อมากะ ยินดีต้อนรับนะครับท่านก็ต้องเปิดไฟยินดีต้อนรับเหมือนกัน อ่ะ เปิดมุมนี้เป็นการเปิด เครื่องทำความเย็นน้ำ มาเบิ่งว่าขนมเขามีบ่บ่มีเขาก็เอามาแช่ไว้เดี๋ยวเด็กน้อยมื้อนี้วันหยุดเด็กน้อยอาจจะหลายก็ข้าวต้มขนมดีโดดีเด้ ไอติมนะครับ ไอติมน้องๆหนูๆมักหลาย รสเผือก รสเผือกถั่วดำ รสทุเรียน รวมรสสามรส รสมะนาว รสโค้กหรือรสโคลา อ่ะเว็บไป welcome เขาติดแล้วบ่เบิ่งเนาะ ยินดีต้อนรับเขาติดยัง อ่ะติดแล้วเรียบร้อยพี่น้องนะครับก็คงจะเสร็จสับเรียบร้อยต่อไปก็คงจะปัดปัดกวดกวดถูถูบ่เนี่ย ครับจัดเลี้ยงของอ่าตัวใดมันเบิดตัวใดมัน <coughs> ขาดขาดมันพร่องไปที่เขาเจ้าซื้อไปเมื่อวานนี่ นะครับมันก็จัดการเติมเข้าตู้เนาะ นี่คืองานใหม่แบบท้าทายความสามารถขนาด <laughs> นะครับ อ่ะเอามาเบิ่งของในตู้เฮาตัวใดขาดตกบกพร่องไปเนี่ยเติมนะครับพี่น้อง นะครับ นมเนาะพวกนมพวก น้ำหวาน นมเปรี้ยวนะครับ เป๊ปซอกเป๊ปซี่ นะครับก็หยิบจากนี่ละจากสั้นแล้วนี่ละเติมเข้าไปเพื่อแช่เย็นเพราะว่าคันคันมันบ่เย็นมันบ่ไปได้กิน คนบ่มักเนาะ ต้องแช่เย็นๆคือจังพวกเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆก็ต้องแช่เย็น นะครับ นี่สิก็ต้องแช่เย็นเนี่ยกินเปล่าๆบ่เข้าท่าบ่ได้ โคโรนาเอ็กซ์ตร้า ใส่จากโบกงอกนะ อ่ะคลิปนี้ของเท่านี้ก็ได้พี่น้องเนาะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆจะพอกันไปคลิปนี้ขอตัวไปเตรียมร้านเตรียมหยังเพื่อรองรับลูกค้าวันหยุดซะก่อนเนาะวันอาทิตย์นะครับ ก็ คงจะบ่มีวันหยุดสำหรับร้านขายของ ยกเว้นแต่ว่าอยากหยุดเองโอ้ยค้านเว้ยมื้อนี้ปิดร้านว่าซั่น เฮาก็ลงป้ายปิดประตูปิดหยังก็เขาเจ้าก็ฮู้ว่าปิดร้านเขาเจ้าก็บ่มาซื้อเนาะนะครับอ่ะคลิปนี้เท่านี้พี่น้องสวัสดีครับ